มาเด้อครับ มากินตำบักหุ่ง
แซ่บปะ
แซ่บอยู่ครับ <laughs>
นะ อร่อยไหม
แซ่บบ่
เผ็ดที่เราเว้ย
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บกิน
แซ่บก็กินเลย
นี่แหละประเพณีพื้นบ้านเรา
กินตำบักหุ่งกลางเว้นเด้อพี่น้องข้าวเที่ยง
ไปละ สิแม่นบ่จักแล้ว
สวยก็
อยู่ทางนอก
อุ้ยฝ่ายผูกแขนเบิ่งเบิ่งแม่ฝ่ายผูกแขนเป็นให้
อืม
มาโยมตำบักหุ่ง ย่ามเที่ยงย่ามบ่ายมาเด้อพี่น้อง
ตำบักหุ่งล่วกผัก
แซ่บแซ บ
ลวกผักตำบักหุ่งผัดมาม่าบ่
แม่นครับ
ลวกมาม่า
ลวก
อืม
มาม่า
เอาบอกหมีมาแล้วเอาไปว่างไกลๆเด้อบอกหมีเด้อ
แจ่ว
โลละน้อยๆท่อทงเสือนี่ก็บ่มีหอนละมันสิผูก
เอามาไกลๆดังเขาให้เขา ปัดเอา
ว่าจำเบิดแล้วบ่ต้องเก็บมันตัวเผ็ดมัน
บ่จ
จำไว้เดียวนึง บ่แล้วค่อยๆจะจับ
จำไหมพระครับว่ากินไปเลยน้ำเค็มเผ็ดมัน
เอาออกจาก จำมันหลาย แล้วก็หมู
มาเด้อพี่น้องกันมันแซ่บน้ำเที่ยง
จำคำยังไง
เบิ่งอีหาไอ้ที่แตกอัน ต้มงูน้องงัวนึงหั่น มันก็นั่งเต็มได้เหยอยากแล้วมันตีจักจักกินทีละคำละคำ บักกะสาบักห้ากล้วย
ไอ้ใส่
โอ้ยอีนางยายยายอ่ะ
ยายยาย
มึงเบิ่งในไปหยังในโทรศัพท์นั่น
โอ้
แล้วมือเพิ่นก็ฟาดกับหัวเพิ่น
มาเด้อ มาเด้อ
อืม
หัวมันก็ตุ้มๆยังใส่มาสั่น
พ่อใหญ่กินข้าวเพิ่นว่า มาเด้อพ่อใหญ่กินข้าว
เออ
กินข้าวกับหยังล่ะนะ
เบิ่งในที่แหละกูก็หัวกูมือตัวหัวขวนมัน มันนึงกินหนองงัวผู้เดียวพวนบ่กิน วัวมันออกหนองจะโดนบนวางใส่ตู้เย็นไว้ มันก็ดังสีกบ่ายบ่ายว่าอีหามึงนี่วะ
มีหลายๆคนจ้ะ
แม่นอยู่ครับอือฮึ
ยุงคำใหญ่ๆลูกล่ะ
จับปะ
แซ่บ
จับ
เยี่ยมเนาะ
กิน แม่มึงว่าแต่มึงบ่กินบักวิกใส่มาโลด
โอ้ยเฮ็ดแนวกินให้กินมาสิกิน บ่กินเด้ ถ้าทำข่อยก็ยังว่าเพชรตำบักหุ่งเพชรไม่ได้ข่อยก็กินได้ นึกข่อยคือกัน มันบ่ถือศพคันมันถือศพเนี่ยมัน
เพื่อสร้างบ่กิน ไผละสร้างบ่กินดอกกระเจียว
แสบมันเจ็บ กินก๋วยเตี๋ยวหันหมูค่ะเดี๋ยวจะออกได้
ยายกินสมผักเสียนเมื่อวาน
ครับ <chuckles>
หนูวะ หนูเบิ่ง
เกือบคือก็ได้ทำน่ะนะ
เป็นหยัง
เจ้า
เป็นหยังยายทำ
กองน้ำ
ของนำอยู่วัดเกือบวะเกือบคือยายทำ
ออกบ่ได้บ่ โอ้ อืม
อืมออกมาได้นั่นน่ะ
มาม่าเอาจ้ะ
ถ้าคอยนุ่มลวกจะมันอยู่
อืมเอา เออ เอาเลยเอามาม่าใส่ก็ได้ลูก
เขาขึ้นน้องไม่ใหญ่
เออ ยุ้มไปใส่ผุนมันจังแซ่บ
เอาโลด
เออ นั่นโอ้ย
กินกินกิน
ตำบักหุ่ง
นัดไป
นี่มันแซ่บ
เอาคนตำเนี่ยมาลวกกับมาม่า กินกับ
อู้มันก็ตำแก้วเลยเว้ยยายนี่ก็ได้
กินได้แก้ว
แก้วสอง
อ่อนดีเนาะ
อืมมาห้องบุกเราแซ่บเราเห็นว่าไปเอาต้นผุนเด้อเราว่าอยู่เด้อ เฮาว่าต้นมันดังง่ายบัด
ได้ไผ
เราถามข่อยว่า
เฮ็ด
นี่เทศ
อืม
ต้องเสียดี
กรอบบ่ละยายเราว่ากรอบอยู่ก็เลยว่า
อยากจะมาเก็บเอาเลย
ใส่เป็นบักหุ่งหนาอึด ประกันอึดแต่บักหุ่งกิน
โอ้ยจักหน่อยนี่ใหญ่นะบ่อืดดอกนะบ่คงยาวพอ
แล้วบอกมันเอาให้ข่อยมือมันแข็ง
กูเลยก็มันตายมาต้องกูเนี่ยกูจะ
หน่อยมามือมันเอามาขายให้สองหน่วยมันแข็ง
ก็บักหุ่ง
บ่คงกินสุด
นัวเลิกเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ตำก็เขาที่เขาเกลือ
ตำหุ่งบ่
อืม
นัวพอดี
โอ้ย
แต่ว่าพอดี
โอ้ย โอ้ย
อ๋อเพราะว่าเขากินมาเข้มเข้มยังไงผมว่าพอดี
นัวพอดี นี่บอกว่าขึ้น
นัวเลิกมาก
บอกว่าเลิก
ไปซิบมาหาก็ยังบอกก็บักหนิงอยู่คือโดนเลยแต่ว่า
มันจืดเลยนี่มันเนื้อหนามันจืด
กินมันถือน้ำมันหน่อยยายเนย
งัวพันใหญ่เป็นงัวพัน
ว่าเราเอาขนมเราเอาข้าวต้มให้มันกินเนาะเรา
มันบ่เป็นงัว
เราเอาห้ามให้มันกิน
มันงัวพันยังวะ
เออ
งัวพัน
งัวยายกบนี่บ่มีกินเลยอะเนาะเขาก็ว่ากูพริกกระบุง
เอาอีกบไปขางัวบ่
ต้มมันต้มใบพอมากินเลยค่อยคิ้วขมิ้น ไม่เหนียวอ่ะ
มันก็พากันเอาไปกินกินแล้วข่อยก็ไปล้างมัน เฮ็ดกินแล้วมันก็บ่ล้าง
นอนรับรับดีอยู่เลยเลย
ไปกินรถไกลก็ห้อง
มันบ่ฮู้เรื่องเลย ก็นอนมาหันรับมีซีรีส์ได้ไหมเนี่ย
นอน
อืม พอไปสามมันมา ถ้าลูกกินข้าวเขาก็นอนเลย
มันเปื่อยแล้ววะ
เบิดแล้ววะ
เชิงนี่แม่ ตำสา งามกว่าทั้งพูน
เพิ่นยังสิว่าสิมาทายเจ้าจักเท่าใดมื้อ มาเห็นแม่ยาย
งามกว่าทั้งพูนคนละงามกว่าของแม่เพิ่น
แม่น
ดีเลยของแม่
แม่นเลย
ของใครของแม่เจ้าบอก
อันนี้มาเบิ่ง
งามกว่าของแม่โอ้กว่าทั้งพูนเห็นไหมเพิ่นว่าของแม่กว่าทั้งพูน
ฮะ
ก็ตำตะคูคือเก่านั่นล่ะ
ข้อยก็บอกว่าคันงามก็ไปถ่ายเอาของมันยังไงก็พ่อใหญ่ท่ายามมื้อเช้า
อยากกลัว
บ้านนี้ว่าสิไปถ่ายยามมื้อแลงอะ บ่ทันได้ตีงคิงทางนี้เขาบ่นอนแล้ว
มันข้ามมืดแล้วเนาะ
กินตอนแรก4 โมง
ก็3 โมง
5 โมงแรง
เออ
ก็มันมืดแล้วเนาะ
3 โมงแล้วก็กินข้าวแล้วเนาะ
เอามื้อเช้าก็ว่าไปที่ล่ะไปถ่ายเอาซ้อมเพิ่นแย่นำกันเนาะ
ข้อยก็กินข้าวหน่วยหนึงตั้งแต่กินไข่หน่วยหนึงตั้งแต่เช้าพุ่นเด้
บ่
เช้ากินข้าวกับแจ่ว
พอดีไปตึกแหแล้ว
มุ้ยข้อยต้มเอื้อยหั่นเปื่อยเบิดแล้ววะ
ใส่ผู้เดียวหลอกปอก ว่าแต่บ่โบงอยู่
ข้อยก็นอนตัว
บัดนี้ แม่ยายแหม่มมันได้ออม
ข่อยว่าไว้ก็ไม่ใช่เปะได้
เออเอาของเจ้าของนี่ล่ะแล้วว่า
เอ้ย
แม่นบ่
ข้อยก็กินอยู่ดอกสองคำ
เว้ย เราของของเอง
เพราะว่าตั้งแต่ ข้อยกินงัวยายกบข้อยว่าข้อยผิดกระบุง
อืม
ฮะ
ข้อยกินเนื้องัวข้อยว่าข้อยผิดกระบุงข้อยกินของยายกบข้อยผัดกะเพรา ผัดข้อยก็ใส่เครื่องหลายหลายใส่กับใบกะเพราก็หลาย งัวมันก็บ่เปื่อย
พุ่นตั้งแต่งัว ไอ้เนย
งัวมันเนยก็บ่ได้กินเลย
ไปไว้
กินมันแล้วข้อยก็ หรือข้อยกิน
ข้อยบ่ได้กิน
จะแม่น
แต่พุ่นบ่จัก
เลยเนาะ
เนื้องัวคิ้ว
มัน
กับ
หรือ
หิว
ดิบ
ข้อยกินแต่พุ่นบ่จักตั้งแต่อันเนื้อ
ข้อยเลยบ่กิน
แต่มันถืองัวพันดีล่ะ
งัวพ่อใหญ่เนย
หึ
ขอสวัสดีครับบัดนี้